และนี่คือ โซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหน้าเราก็ได้ชมไปแล้วนะครับนี่ก็คือโซนด้านหลังนะครับผมโซนด้านหลังก็จะมีไล่ลำดับนะครับ L1 L2 L3 อย่างนี้นะฮะ L1 L2 L3 แล้วก็จะเป็นหัว19 pin ตัวนี้ 18 19 pin สายระบบสายภายในตัวนี้จะเป็น 2.5 นะครับผมแต่ละรูนะครับผมรองรับได้ 16 แอมป์ ก็จ่ายไฟนะครับผมจะมีโซกเพกจนถึงนะ ยาวขนาดนี้นะก็คือเมื่อเราเปิดปุ๊บตัวนี้มันจะ 1 หัวก็คือเป็น3เฟสนะครับ balance หัวเฟสในตัว L1 L2 L3 L1 L2 L3 นะครับผมแล้วก็โซนนี้ก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับโซกเพกก็จะมีลำดับนะฮะ19ถึง24อย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้ก็13ถึง18จะไล่ ตู้นี้ค่อนข้างจะใหญ่นะตู้นี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ครับผม สุดท้ายมาถึงตรงนี้นะครับผมครับผมจะเป็น 67 จนถึง 72 นะครับก็ไล่ตามนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น input voltage display นะครับก็คือเราสามารถ on off พวกนี้ได้นะครับ on off แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดได้นะครับผม display ส่วนหัวครับผมหัว power fit หัวละทนกระแสได้ 400 แอมป์ต่อหัวนะครับตัวนี้ ซึ่งจะทำการล็อกนะครับผม เราใส่ผิดไม่ได้นะครับเราใส่ผิดหัวไม่ได้นะฮะตัวนี้ เราต้องใส่หัว ก็คือถ้าเป็น L1 เราก็ต้องใส่ของ น้ำตาล L1 นะครับเราจะเอาสีดำมาใส่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า ก้านมันจะล็อกก้านตรงนี้มันจะมีรูสลักล็อกอยู่นะฮะ ก็จะมีรูสลักล็อก อันนี้ไหมเนี่ยรูสลักเล็กๆเนี่ยฮะมันจะล็อก ตัวนี้มันจะเฉียงมานิดนึงเห็นไหมฮะนี่ก็คือหัวพวกนี้ ครับผมตัวนี้ก็จะเฉียงมาอีกหนึ่งก็คือเวลาเราใส่ไปถ้าไม่ถูกหัวมันจะไม่ให้เลยมันจะล็อกหัวไว้ไม่ให้เข้าถ้าไม่ใช่หัวของมันนะครับผมส่วนตัวบนเนี่ยจะเป็นmain out ก็คือจ่ายไปอีกตู้หนึ่งซึ่งชุดนี้ ถ้าลูกค้าได้สั่งเป็น2ตู้นะครับผมตู้อันนี้ตู้ที่2ส่วนตู้แรกก็ อยู่ข้างๆนะครับผม ตู้นี้ได้จัดส่งไปแล้วนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น main in นะ main in ก็จะเป็นหัวพวกนี้นะหัวพวกนี้ครับผมดันก็จะมีเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นล็อกเห็นไหมล็อกปุ๊บปั๊บเนี่ยฮะแต่ละก้านเนี่ยแต่ละก้านจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็พยายาม เห็นไหมดูเขี้ยวด้านล่างตรงนี้นะเขี้ยวด้านล่างตรงนี้เนี่ย ครับเขี้ยวด้านล่างตรงนี้มันจะบังคับหัวไม่ให้ใส่ผิดหัวนั่นเองครับผมก็ มีความปลอดภัยสูงมากนะตัวนี้ ครับผมมีความปลอดภัยสูง Switch on off LED นะครับเปิดปุ๊บก็จะติดครับผมไล่เฟส ได้ หัว Socapex ที่เขานิยมใช้ก็คือเอาไปใช้จ่ายไฟ LED พานะฮะ LED พาที่อยู่บน สูงๆครับผมซึ่งจะลากเส้นหนึ่งไปนะแล้วก็ไปจ่ายกระแสไฟอยู่โซนด้านบนนะฮะครับผม ตัวนี้ ตามต้นเสาทัดแล้วก็กระจายไฟ1หัวเนี่ยจะใช้จ่ายไฟได้6หัวนะ1หัวจ่ายไฟได้6หัวถ้าเป็น power plug ก็จะเป็นเอาจากตรงนี้ออกไปเป็น power plug ได้6หัวนะครับผมหรือจะเป็น ปลั๊ก AC พวก hub belt ฮะ hub belt พวกนี้นะครับผม พวกนี้ก็สามารถที่จะกระจายออกไปเป็นตัวผู้ตัวเมีย ได้ หัวละ6เอาหัวละ6เอาเนี่ย ครับผม ครับ ตัวโหลด Socapex ครับผม ผลิตโดยทีมงาน TECHCRON นะครับผม สวยงามแล้วก็ตู้มีขนาดใหญ่มากนะตู้ตัวนี้มีขนาดใหญ่นะครับผม ใครสนใจก็ทักได้นะครับใครสนใจก็ทักได้ จอ LED ก็เรียงสวยๆอย่างเงี้ยนะ ระบบการเรียงระดับยิงด้วยระบบเลเซอร์นะฮะยิงด้วยระบบเลเซอร์ ตั้งค่าเป็น ตั้งค่าเลเซอร์ยิงออกมาเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะระบบเลเซอร์ ทีมงาน TECHCRON เรามีบริการนะฮะ คือเรามีทั้งระบบเลเซอร์มีทั้งระบบ CNC ครับผม ในการดูแล ทางด้านการ adapt ตรงนี้สามารถที่จะเป็นแผ่นสีเข้ามาตรงนี้สามารถที่จะใช้ CNC สร้างขึ้นมาตรงนี้ได้แต่ว่าตัวเนี้ย เรียงสวยๆอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะยึดเข้ากับตรงนี้สวยที่สุดแล้วนะ ครับผม ซึ่งเป็นชุดโหลด 2U ก็จะมีการ adapt นะฮะเดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆ ครับผม ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับตัวนี้จะยาวสักนิดหนึ่งนะครับผมเป็น5นาที เราจะเอาไปโพสต์ที่ น่าจะโพสต์ที่ Facebook ไม่ได้เพราะมันเป็นเรียวเนาะเราจะไปโพสต์ที่TECHCRON YouTube โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ